สวัสดีครับทุกคนบ่าวเบียร์ธาตุพนมกับผมนะครับ วันนี้ก็มีตากล้องเลยพี่น้องนะครับครูติ๋วไทย
นะ
<laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศยังรกๆอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้เรากำลังติดตั้ง
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไร พอดีเลย
อืม
เราก็จะมีเน็ตใช้แล้วนะครับตอนนี้ พอดีเลย อันนี้ใส่ได้แล้วเนาะ
ยัง
<laughs>
เขาต้องปล่อยสัญญาณมาก่อนไม่ใช่ว่าติดแล้วจะใช้ได้เลย
ใจห้อนนะ นี่นะครับก็ บรรยากาศบ้านเรา น้องก็อยู่ในห้องของแม่ บางคนก็อยากเล่นฝนตกพี่น้อง ก็เลยน้องพูดเข้ามานะครับถ้าน้องพูดอยู่ข้างนอกก็เปียกเปียกแล้วเนี่ยเปียกแล้วเนี่ย
เปียก ค่อยอุตส่าห์ซักผ้า เปียกหมดค่ะ
เพราะว่า จริงๆมันจะมีตะแกรงตรงนี้อยู่จะมีระแนงตรงนี้
ระแนง
ระแนงเพราะว่ายังไม่เสร็จวันนี้ช่างก็มาทำลงรถฝนตกครับมาเลย
เมื่อแล้วเราก็ได้
เฮ็ดต่อเฮ็ดบ่ได้แล้วพูดแหละ
มันก็ไม่ได้เมื่อได้อะรถก็ยังอยู่
เอาฝนเศร้าเพิ่นก็อยู่ที่เพิ่นนั่งอยู่ เพิ่นถ่าฝนเศร้า เสียดายนะ ตัดก็แล้วแล้วเนี่ย
เออบัตรเราก็ได้หลายแล้วนี่ เรากำลังตัดเหล็กออกเหล็กเชื่อมเหล็กอยู่
ฝนก็ตกนะบรรยากาศนะครับบ้านเรา อันนี้เป็นติดของ TOT เพราะว่าพวก True อะไรไม่ถึง
สายบ่ฮอด
แหมเลยติดของ TOT
เอาจะได้ไปคืนเนาะอันนั้นก็ได้
แม่น เพิ่นก็มาฮอด เพิ่นก็มาเสนอให้เมื่อก่อนนี่ก็เลย นะ
ไปลากสายไปสายมาแล้วว่าเกือบบ่ฮอดคาดเกือบเลย
บ่ เพิ่นมาฮอด
เออ มันน่าจะเลยหายคำมานิดนึงสายใช่ไหม
มา ให้ความรักให้ความรักมา
เออ ให้ความรักความอบอุ่นลูกไง
โอ้ยหอนนะ แห้งอะไร บางคนก็ว่าบางคนนี่ ติ๊งตองนะบางคนมันไม่ได้โหดเด้แต่ว่าหาคนอื่นน่ะบ่ฮู้ มา มาลูกเร็ว อุ้ย
เล่นรุนแรงนะคู่มือนี่ค่ะ
อยากเล่น มานั่งคอย
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
คอย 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 คอยคอย
ตื่นเต้นกระดอกระเดียคู่มือนี่ค่ะ
คอย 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 ตื่นเต้นอะไรหื ตื่นเต้นหรอหื บอกให้คอยคอยคอย คอย เบิ่งคอยเห็นบ่มือเนี่ย
นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่
เห็นบ่มือมันหนวดปลาหมึกนี่ คอย เบิ่งคอยไหม คอย คอย คอยคอย
อย่ากระโดด
คอยคอยบ่ย่าน อยู่เฮากับปีมันนะครับ ตัวโตนะลูก เพราะว่าจะอาบน้ำให้ก็ไม่อาบเลย เพราะว่า
ฝนตก
ฝนตก
บ่มีพื้นที่อาบ
ไม่ค่อยอาบนะลูก เดี๋ยวลงรถเสร็จหนูก็จะไปอยู่ข้างบ้านนะลูก พ่อจะทำที่อยู่ให้นะ เฮ็ดให้บ้านมันอยู่บ่แหละ แต่บ่แพงแล้วเอาอะ จะซื้อ
เออ ซื้อเหล็กมาเฮ็ดบ้านให้มันอยู่ แล้วก็
เอาไม้
เอามุ้ง บ่ วันนี้ก็ซื้อมุ้งมาอ้อมไว้กลางคืนบ่ให้ยุงกัด
เนาะ เอาไหม
บ่ เอาเหล็กนั่นแหละ ไม้เอาบ่อยู่หรอกลูกเจ้า
พ่อจะสร้างบ้านให้ พ่อหาตังค์มาเยอะๆก่อนนะลูก นี่อยู่ด้วยกันไปก่อนเนาะ เนาะ อู้ แห้งอะไร
ไม่ได้ก็ต้องพาไปวิ่งไปออกกำลังกาย เอาไว้ลูก ช่างเข้ามาทำบ้านหนีบเน็ตให้ มังคุดไม่เอา แม่บอกอ่ะ
เราก็จะมีเน็ตใช้แล้วนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายครับ